เพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 5 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของสิทธิบัตรทองในการที่จะรับชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับนะครับเพื่อลดมะเร็งท่อน้ำดีเป็นอย่างไรจะพูดคุยกับทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าเรียนครับวันนี้เรื่องของ Toxic Workplace ทำร้ายสุขภาพจิตในวัยทำงานได้อย่างไรและก็คืออะไรที่สำคัญที่สุดนะครับเดี๋ยวคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตราดุษฎีเมธาอาจารย์ประจำศูนย์พัฒนาศักยภาพมนุษย์บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ในช่วงเล่าเรียงนะครับ เช้าวันนี้ครับวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะครับที่ห้องประชุมเพชรรัตน์ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินและนางสาวสิรินันท์ จิรดีลกกรรมการผู้จัดการบริษัทเงินดีๆจำกัดนะครับได้ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัว แพลตฟอร์มสินเชื่อชื่อว่า Good Money เงินดีๆเพื่อคนไทยนะครับซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มที่ ให้ความเท่าเทียมในสังคมภายใต้การบริหารงานแบบกลุ่มบริษัทโดยบริษัทเงินดีๆจำกัด ซึ่งเป็นกิจการ non-bank กลุ่มบริษัทในเครือธนาคารออมสินนี้นะครับแพลตฟอร์มนี้จะเป็นกลไกในการลดอัตราดอกเบี้ยในตลาดสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันภายใต้ใบอนุญาตประกอบ ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลและก็สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพหรือว่า Nano Finance นะครับซึ่งสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้สูงขึ้นประกอบกับการนำเอาเทคโนโลยีมาเพิ่มความคล่องตัวในการอนุมัติสินเชื่อจะช่วยดึงคนเข้าสู่ระบบได้มากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการช่วยแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับ และก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจและก็สังคมให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ สำหรับบริษัทเงินดีๆจำกัดนี้เป็นบริษัทที่ร่วมทุนระหว่างธนาคารออมสินถือหุ้นอยู่49%แล้วก็บริษัทมีที่มีเงินจำกัดถือหุ้นอยู่51%แล้วก็เป็นกลุ่มบริษัทในเครือธนาคารออมสินที่ทำธุรกิจ บริษัทมีที่มีเงินนี้นะครับเป็นกลุ่มบริษัทในเครือธนาคารออมสินทำธุรกิจสินเชื่อที่ดินและการขายฝากเพื่อ ให้สามารถขยายการเข้าถึงสินเชื่อของกลุ่ม SME บริษัทเงินดีๆ มีทุนจดทะเบียนชำระไปแล้ว400ล้านบาทนะครับให้บริการแพลตฟอร์มสินเชื่อดิจิตอลเพื่อสังคมหรือว่า Good Money เงินดีๆเพื่อสังคม ซึ่งจะเป็นการสร้างโอกาสให้คนไทยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรม เพื่อการประกอบอาชีพและสนับสนุนให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการ บริหารการใช้จ่ายอย่างยั่งยืนนะครับภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยได้รับใบอนุญาต ประกอบธุรกิจเมื่อเดือนมิถุนายน 2567 นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Good Money by GSB ได้แล้วนะครับทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android ส่วนลูกค้าของธนาคารออมสินก็ สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะครับส่วนลูกค้าทั่วไปสามารถยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่สาขาของธนาคารออมสินทั่วประเทศนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ ส่งมาทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่อง เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อค้นหารายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วันซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.50 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.67 ต่อปีนะครับ ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเปิดบัญชีด้วยการฝากเงินขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทแล้วก็ฝากเพิ่มอีกครั้งละ 1,000 บาทนะครับนี่เป็นข้อมูลตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วันซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.50 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.75 ส่วนการเปิดบัญชีสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยการฝากเงินขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ 1,000 บาทนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วันซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้ดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ 1.50 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ร้อยละ 1.76 เนี่ยนะครับ การเปิดบัญชีสามารถเปิดได้ด้วยการฝากเงินขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปคำถามคือถ้าจะฝากเพิ่มเนี่ยต้องฝากเพิ่มครั้งเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ รายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 4 พฤศจิกายนครับจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณ รวิพร ทานเทพนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของสิทธิบัตรทองในการรับชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับเพื่อลดมะเร็งท่อน้ำดีแนวคิดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรพูดคุยกับทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศนะครับรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมคณิตศักดิ์จันทาพิพัฒน์ผู้ช่วยเลขาธิการ
ครับ อ๋อ
มา
ขออภัย
ทำหน้าที่แทนครับท่านรองติดภารกิจด่วนครับ
<laughs> ครับ อ๋อติดภารกิจด่วนแล้วงั้นก็ตอบคำถามได้เหมือนกันแหละครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอยู่แล้วนะฮะ ชุดตรวจ
ครับผมครับ
รับพยาธิใบไม้ที่มาที่ไปตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ที่มาที่ไปก็คือว่าใน ในปัจจุบันเนี่ยคนไทยนะครับก็จะรับประทาน ของสุกๆดิบๆโดยเฉพาะปลานะครับ
ฮะ กับ
แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานและภาคเหนือเนี่ยก็จะชอบทานปลาส้มปลา อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับที่อาจจะไม่ได้ผ่านกระบวนการ การทำให้สุกนะครับก็จะมีไข่พยาธิใบไม้ในตับนะครับอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ถ้าติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับอยู่นานๆเข้ามันจะกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีครับนี่คือที่มาที่ไปของการจัดการเรื่องนี้ครับ
กับ ฮะ อืมครับซึ่ง
ครับอาจจะไม่ได้เป็นการทั้งประเทศนะครับแต่ว่าก็จะมีบางพื้นที่ที่มีเขาเรียกว่ามีวัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่แตกต่างกันนะครับ
ฮะฮะ อ๋อครับแล้วทำไมเราถึงต้องมีชุดตรวจให้ครับเพราะอะไร
ครับก็ถ้าหากว่าเราสามารถตรวจพบพยาธิใบไม้ในตับก็จะสามารถรับประทานยาฆ่าพยาธิใบไม้ในตับนะครับแล้วก็จะลดการเป็นมะเร็งในอนาคตได้ครับ
ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนที่เขารับประทานพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาได้ตระหนักปัญหาเหล่านี้ไหมฮะ
ก็ตระหนักอยู่นะครับแต่มันก็เป็น วัฒนธรรมการรับประทานนะมันเป็นความชอบของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าติดเราก็ให้การรักษานะครับ
ครับ
ก็สามารถกินยาได้ก็จะรักษาได้ก็จะไม่กลายเป็นมะเร็งในอนาคตครับ
ครับแต่แหมมันอร่อยนะฮะ
แต่จริงๆแล้วก็เราก็แนะนำว่าก็ควรรับประทานอาหารที่มันผ่านการปรุงให้สุกก็จะลดการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับได้ครับ
อืม ครับลดลงได้ลดลงได้ไหมฮะกินให้มันน้อยลง หรือไม่ควรเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับจริงๆแล้ววัยรุ่นรุ่นใหม่หลายท่านก็เริ่มทานอาหารที่มันผ่านการทำให้มันสุกมากขึ้นนะครับ
ครับ อืมครับถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับทีนี้
ครับ ใช่ครับ
พอเรารู้ว่าเป็นมันเป็นเฉพาะบางพื้นที่เอาง่ายคือแถบภาคอีสานเป็นหลักใช่ไหมฮะคุณริศรครับ
ภาคอีสานกับภาคเหนือตอนบนครับที่รับประทาน
เหนือตอนบนกับอีสาน ครับ
ปลาน้ำจืดสุก
ดิบ
สุกๆดิบๆนะครับ
ครับเราจำเป็นไหมครับว่าจะต้องเจาะลงเฉพาะสองพื้นที่นี้เท่านั้น
เราก็มุ่งเน้นครับว่าประชาชนในภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าท่าน
ครับ
ต้องการที่จะรักษาแต่ยังไม่รู้ว่าท่านติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับหรือเปล่า
ครับ
จากการที่ท่านเคยมีประวัติการกินปลาน้ำจืดสุกๆดิบๆเนี่ยท่านก็สามารถมาขอรับการตรวจได้ครับ
อืม ครับขอรับการตรวจจากชุดตรวจนี้แหละ
ใช่ครับชุดตรวจเนี่ยครับก็จะเป็นตรวจจากปัสสาวะนะครับจากเดิมมันตรวจจากอุจจาระ
ครับ
นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยครับที่พัฒนาและศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับและขณะนี้ก็ผลิตออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นการค้าแล้วสามารถที่จะกระจายได้ทั่วไปไม่ใช่การศึกษาวิจัยแล้วนะครับ
ครับ อืม อ๋อฮะเพราะฉะนั้นผู้มีสิทธิ์บัตรทองควรจะไปรับชุดตรวจได้ที่ไหนครับหลักการหลักเกณฑ์อะไรพวกนี้
ครับ หลักการหลักเกณฑ์ง่ายๆก็คือถ้าเดิมท่านอยู่ตำบลไหนอำเภอไหนก็สามารถไปขอรับการตรวจที่โรงพยาบาลประจำตำบลประจำอำเภอได้
ครับ
แต่เราก็ออกแบบพิเศษเพิ่มเติมก็คือว่าให้ร้านยาหรือคลินิกที่สมัครเข้าร่วมกับสปสช.นะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกพยาบาลหรือคลินิก
ครับ
แลบเนี่ยนะครับคลินิกการแพทย์เนี่ยนะครับหรือคลินิกหมอเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ท่านเตรียมชุดตรวจไว้เนี่ยก็สามารถไปขอรับบริการได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากโรงพยาบาลประจำอำเภอประจำตำบลครับ
อืมครับหมายถึงว่าสอบถามเขาก่อนว่ามีชุดตรวจไหม
ใช่ครับ
อ๋อถ้ามีปุ๊บแล้วบอกขอตรวจเลยงั้น
ใช่ครับก็แจ้งประวัติครับคนที่มีสิทธิ์ตรวจก็คือหนึ่งเคยมีประวัติติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับมาก่อนถ้ามีประวัติก็ได้สิทธิ์อันที่สองเคยกินยาถ่ายพยาธิใบไม้ในตับมาก็ได้สิทธิ์อันที่สามแจ้งว่ากิน
ครับ เดี๋ยวนั้นเลย ครับ
ปลาน้ำจืดสุกๆดิบๆมาในระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาหรือ1 ปีที่ผ่านมา
อืม
ก็ได้สิทธิ์ในการตรวจครับ
ดูดีไปตรวจไม่ได้
แต่ถ้าไม่เสี่ยงเลยก็ไม่ต้องตรวจครับ
ไม่เสี่ยงเลย อ๋ออย่างผมเนี่ยเดินเข้าไปเขาคงไม่ตรวจให้มั้งฮะ
ครับผมเขาจะถามก่อนว่าเคยกินปลาดิบปลาน้ำจืดดิบไหมแต่ไม่ใช่ป
<laughs> ถามก่อน ฮ่าฮ่า
ลาซาบะนะครับ
ฮ่าฮ่าเอาคนละอย่างกันต้องเป็นปลาน้ำจืดประเภทปลานิลปลาอะไรพวกนี้ที่เขาเอามาบริโภคกันนะฮะ
ครับ ปลาที่อยู่ตามน้ำจืดครับผม
ครับถ้าเกิดเราไม่เคยกินเลยก็ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปจบ
ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปครับ
ไม่จำเป็น นะครับแต่ถ้าเกิด
ครับผม
แล้วเป็นพวกไอ้พวกหอยพวกอะไรพวกนี้ฮะหรือว่ากุ้งที่มันสุกๆดิบๆกุ้งก็ไม่มี
ครับเอาไม่มีครับ พยาธิใบไม้นี้จะอยู่ที่ปลาเท่านั้น
อ๋อปลาเท่านั้นนะฮะอ๋อโอเคทางนั้นก็ถ้าเกิดเคยกินไอ้ก้อยกุ้งหรือว่าอะไรกุ้งเต้นอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไป
ครับผมครับ ก็อาจจะเป็นพยาธิอย่างอื่นนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่พยาธิใบไม้ในตับครับผม
ทีนี้ชุดตรวจที่ว่าในรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับคุณทิศักดิ์
มันก็จะเหมือนชุดตรวจ ATK นะครับ
ครับ
คล้ายๆกันเลยหรือชุดตรวจตั้งครรภ์คล้ายๆกันนะครับท่านก็ปัสสาวะใส่ที่เก็บ
ฮะ
นะใส่กระป๋องที่เก็บแล้วก็ดูดออกมานะครับดูดออกมาก็ไปหยดในหลุมครับที่เหมือน ATK เลยนะครับชุดตรวจ ATK แล้วมันก็จะขึ้น
อันนี้ใครทำฮะคุณฤศักดิ์
บริษัทประเทศไทยนะครับทำครับผม
ไม่ได้หมายถึงว่าใครเป็นคนเอาหยดปัสสาวะไป
โอ้ก็ประชาชนที่มีความเสี่ยงนี่แหละครับเอาไปทำได้ที่บ้านเลยครับ
อ๋อทำได้ที่บ้านเลยอ๋อไปรับชุดตรวจมานะฮะ
ครับผมไปรับตรวจที่ร้านยาที่คลินิก
อ๋อ
นะครับ หรือจะไปให้โรงพยาบาลตรวจก็ได้นะครับถ้าไม่อยากตรวจเองนะครับ
ครับ
แต่ถ้าใครอายไม่อยากให้โรงพยาบาลตรวจเราก็ไปขอรับชุดตรวจมาตรวจเองครับ
อืม แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะสอนเราใช่ไหมฮะว่าต้องทำยังไง
ใช่ครับเขาก็จะมีวิธีการแนะนำนะครับว่าต้องตรวจยังไงนะครับง่ายๆครับ
อ่า ครับ ครับแล้ว
มีไม่กี่ขั้นตอนครับ
มันก็คล้ายๆผมกำลังนึกถึงภาพไอ้ที่ตรวจครรภ์น่ะ
ครับ
คล้ายๆกันไหมฮะ
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นพอมันขึ้นเดี๋ยวก่อนตรวจครรภ์มันจะขึ้นสีอะไรสีม่วงไหมครับมีแสบซ้ายแสบขวาใช่ไหมฮะจำไม่ผิด
มีสองแถบครับผม
ครับ ครับแล้วอันนี้เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนกันเหมือน ATK สองแถบครับ
อ๋อ
แล้วเหมือนมันมีตัว C กับตัว T ครับถ้าขึ้นตัว
C กับ T
C กับ T เนาะ C ก็คือควบคุม control
Control
T ก็คือ test ครับ
ครับ
test ทดสอบเนาะใช่ไหมครับ
อ๋อ test นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้น
ถ้าผลบวกก็ขึ้น2ขีดครับทั้ง control และก็ test มันจะขึ้น2ขีดตัว C และตัว T ครับ
อ๋อก็ไปพบแพทย์ได้เลย
ครับ ครับก็รอผลประมาณ 5-10 นาทีนะครับ
ฮะ
นะหยดไปแค่4หยดพอ 3-4 หยดนะครับ4หยดรอ 5-10 นาทีมันก็จะอ่านผลให้เราครับ
ครับ
ผลลบก็จะขึ้นขีดเดียวเฉพาะตัว C ครับ
กำลังนึก
แต่ถ้าแปลผลไม่ได้เช่นมันตัว C ไม่ขึ้นขึ้นเฉพาะตัว T อันนี้แปลผลไม่ได้ครับต้องตรวจต้องขออันใหม่มาตรวจซ้ำครับ
ขอได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับก็เอาไปแสดงว่าอันเนี้ย มันผลมันผิดพลาดตัว C มันไม่ขึ้นมันมาขึ้นตัว
ครับ
T อย่างเดียว อย่างเงี้ยครับ
ปรึกษาได้ โอ้อย่างนี้เรามีชุดของเราเนี่ยลงไปถึงระดับที่เขาเรียกว่าเป็นรพสตอะไรพวกนี้เลยไหมฮะ
ปรึกษาได้ครับ มีครับมีครับในภาคอีสานเนี่ยครับทางภาคอีสานเขาเตรียมไว้แล้วครับ
กับ
ชุดตรวจถึงระดับรพสตครับ
รพสตก็ดีจะไม่ต้องไปไกลนะไปคุยกันได้เลยว่างๆก็ไปนั่งตรวจกันหน่อยนึงเผื่อว่างๆก็ตรวจที่นั่นเลย
ครับผมครับ
จะได้ชัดเจนนะครับชุดที่เราทำออกมาเนี่ยเขาพัฒนาการมายังไงฮะ
ก็เขาเริ่มต้นจากการศึกษาวิจัยก่อนนะครับว่าเดิมมันต้องตรวจอุจจาระ
ฮะ ครับ
นะครับคนก็ขี้อายไม่สะดวก นะครับเขาก็เลยเอาปัสสาวะเนี่ยไปทดสอบดูว่ามันจะสามารถแปลผลได้เช่นเดียวกันไหมนะครับนะทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ทำการศึกษาวิจัย
ครับ อืม
จนยืนยันได้ว่ามันมีความแม่นยำ นะครับสูงมากนะครับ
ครับ
นะเกิน 94% เนี่ยครับก็คือตรวจแทบจะผิดพลาดไม่เกิน 5% เนี่ยนะครับก็เอามาผลิตนะครับในทางการค้าได้ครับก็ให้บริษัทในประเทศไทยเป็นผู้ผลิตครับ
ฮะ อืม ครับเอาเป็นว่าถ้าเราเป็นสิทธิ์บัตรทองก็ไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรนะฮะ
ไม่เสียตังค์ครับผมครับ
ไม่เสียตังค์ไปได้เลยเราตั้งงบประมาณเยอะไหมฮะปีแต่ละปีแต่ละปี
เราตั้งงบประมาณเยอะไหมก็ หลายล้านอยู่นะครับ20 กว่าล้านครับผมครับ
ครับ ครับเพื่อเป็นการป้องกันย้ำ
ครับ
ถ้า
ย้ำก็คือว่าเพื่อให้คนไทยนะครับได้
ฮะ
ไม่เป็นมะเร็งในอนาคตนะครับ
อ๋อครับเนี่ยครับผมจะถามว่ามันจะพัฒนาไปสู่การเป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้ยังไงฮะ
ครับ พอตับมันถูกทำลายใช่ครับมีพยาธิใบไม้อยู่ในตับเนี่ยนะครับมันก็
อืม
การสร้างเอนไซม์การสร้างสารเคมีต่างๆในระบบของการ ดำเนินการในชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันก็ทำให้ไปอุดตันในท่อน้ำดีครับผม
ครับ ครับท่อน้ำดี
แล้วก็กลายเป็นมะเร็งครับ
อ๋อเพราะมันอุดตันอยู่
ครับผมครับ
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแก้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยหาพยาธิใบไม้ในตับถ้าไม่มีในตัวเองเนี่ย มันก็จะช่วยลดปริมาณการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีลงไปได้
ครับผมครับ
ง่ายๆเลยนะฮะหลักการตรงนี้ซึ่ง
ง่ายๆเลยครับ
เดิมทีตัวเลขเยอะไหมฮะคุณทิศักดิ์ในภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างไอ้ภาคเหนือตอนบนเนี่ย
ก็ ในภาคอีสานเหรอครับ เรา มีค่อนข้างเยอะนะครับมีค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอายุ
ฮะ
15 ถึง 39 ปีเนี่ยนะครับคนที่ชอบกินของสุกๆดิบๆเนี่ยครับ
ครับ อืม
ก็ จะมีโอกาสติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับได้เยอะครับ
อืม
ครับผม แล้วก็ครอบครัวไหนที่มีก็โอกาสที่คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็มีโอกาสติดครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ซึ่งสมัยก่อนเวลาติดเนี่ยเขารู้ตัวไหมฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับต้องไปตรวจอุจจาระครับ
ต้องรอจนกระทั่งมีอาการอะไรถึงจะไปตรวจ
อ่าใช่ครับก็ต้องรอมีอาการตัวเหลือง
ตัวเหลือง
ท้องแข็งอะไรเงี้ยครับผม
ท้องแข็ง ทำงานไม่ได้
ใช่ครับ
ถึงจะเริ่มรู้สึกว่าต้องควรจะไปพบแพทย์แล้วซึ่ง
ใช่ครับผมครับ
มันสายเกินไปไหมถึงขั้นนั้นเนี่ยหรือว่ายังได้อยู่
มันก็
เสี่ยง
มันก็สายแล้วครับมันฆ่าพยาธิไม่ได้แล้วครับเพราะว่าตัวพยาธิมันไปทำลายตับไปทำลายท่อน้ำดีกันหมดแล้วครับ
อืม อืมอ๋อคืออ๋อมันถึงได้เกิดอาการตัวเหลืองขึ้นมาเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
โอ้กับสมัยก่อนนี่เป็นถึงขั้นนี้เยอะไหมฮะเพราะส่วนใหญ่เราไม่รู้ หรือเปล่า
อ่า ก็ถ้าส่วนใหญ่มันไม่รู้เนาะเพราะว่าแต่พอติดแล้วเนี่ยก็จะมีอาการ
ครับ
ตัวเหลืองตาเหลืองท้องแข็งท้องใหญ่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม มันก็หนักแล้วนะฮะพูดถึงว่า
สิ่งที่เราปลูกฝังมาตลอดก็คือให้กินอาหารสุกๆนะครับไม่กินปลาดิบๆอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะปรับ พฤติกรรมการรับประทานของพี่น้องประชาชนอยู่ครับแต่ว่าบางครั้งเราก็ปรับไม่ได้จึงจำเป็นที่ต้องมีการตรวจเพื่อให้เจอตั้งแต่เนิ่นๆ
อืม ใช่ อ่า
นะครับถ้าเจอเนิ่นๆเราก็จะได้รับการรักษาครับค่ายารักษาไม่แพงหรอกครับ
ฮะ ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาตรวจกันครับ
อืมเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้
แล้วก็พอเป็นไปนานๆมันจะกลายเป็นมะเร็งครับผม
ครับปัญหาอยู่ตรงที่ไม่ยอมไปตรวจเพราะคิดว่าไม่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ประมาณนั้นครับ
ก็เลยไม่ไปแต่ถ้าเกิดว่าเรามีชุดตรวจไปปุ๊บเนี่ยมันจะช่วย ได้เยอะไหมเหมือนกรณีโควิด-19 มาที่พอมีชุดตรวจปุ๊บเนี่ยคนจะรู้เลยว่าเป็นไม่เป็นอะไรยังไงเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับมันยากขึ้นง่ายขึ้นเยอะครับแต่ว่าเวลาไปตรวจแล้วเจอเนี่ยก็จะ
อืม
เขาเรียกว่าเข้าห้องให้คำแนะนำ
ฮะ
นะภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าถูกหมอบ่นอะไรประมาณนี้นะครับก็
อ๋อถูกหมอบ่นอืม
ครับก็ไม่อยากไปหาหมอครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คือกลัวหมอบ่นว่าทำไมกินสุกสุกดิบดิบทำไมไม่กินให้มันสุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนอาจจะมี วัฒนธรรมแบบนั้นอยู่
ครับ
นะครับมันห้ามไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่ตรวจเจอแล้วก็ให้คำแนะนำได้ครับ
ครับ
รักษาให้หายไว
เพราะฉะนั้นนี่เป็นวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งเรามีการคาดหมายไหมฮะว่าจะช่วยลดปัญหานี้ได้ขนาดไหนอะไรยังไงฮะคุณอดิศักดิ์ฮะ
ก็ถ้าตรวจเร็วตรวจเจอเนี่ยนะครับก็จะสามารถลด ปัญหาได้เยอะนะครับและก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับตระหนักในการที่รับประทานปลาน้ำจืดดิบเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นเนาะนะครับจากเดิมที่เขาไม่รู้เลยว่ามันสามารถตรวจเจอได้
ครับ อืม ฮะ
นะครับ ขณะนี้เรามีอุปกรณ์ที่สามารถตรวจได้ด้วยตนเองด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เขาพอเขาตรวจเจอนะทุกคนตรวจเจอก็จะรู้แล้วว่าในอนาคตฉันมีโอกาสเป็นมะเร็ง
ครับ
ก็จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมครับ
ครับอันนั้น
ในอดีตไม่เคยมาตรวจเลยก็ไม่มีความระมัดระวังที่จะป้องกันตนเองแต่ถ้าตรวจแล้วก็จะมีโอกาสป้องกันตนเองครับ
อ๋อ มันจะมีอย่างนี้ฮะพฤติกรรมว่าไม่เป็นไรมั่งอะไรทำนองนี้
อ๋อก็อันนี้ก็ มันอาจจะมีส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่เยอะครับ
ครับ
เพราะหมอจะบอกว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยมันจะอยู่ได้กี่ปีกี่เดือนอะไรก็ว่าไปครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าถ้าเขาเริ่มเป็นรักษารอบนี้หาย
อืม ครับ อ่า
รอบหน้ายังมาอีกก็ต้องโดนบ่นแล้วเพิ่มขึ้นเนาะ
อ๋อ
โดนให้คำแนะนำเพิ่มขึ้นว่าครั้งที่แล้วคุณก็เป็นแล้วรักษาแล้วคุณยังจะไปมีพฤติกรรมแบบเดิมอีกก็ขอให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ อืม ครับ ลำพังอย่างถ้าเราไปแถวแถวสมมติมีเพื่อนอยู่แถบอีสานแถบอะไรพวกนี้เขากินเราไม่กินเราอยู่ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับเราก็บอกให้เอาไปคั่วให้หน่อย
อ่า
ครับมันก็มีลาบคั่วได้นะครับหรือเอาไปลวกให้ก่อนยำก็ทำได้เนาะใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
ลาบอีสานเห็นไหมครับลาบอีสานเนี่ยก็มีการลวกหมูก่อนก่อนมายำ
ครับ
แต่ถ้าไม่ลวกเขาเรียกก้อยใช่ไหมครับ
ใช่ก้อย
ครับผม
ครับทุกวันนี้เขาจะบอกว่าจะเอาอะไรนะเอาน้ำจิ้มแบบขมไม่ขมเขาจะมีให้เราเลือกนะฮะทุกวันนี้
ก็ <laughs> ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราไม่คุ้นเคย
ก็ แทนที่จะทานของดิบก็มาเป็นของสุกครับ
ฮะอันนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับความคุ้นเคยของกระเพาะอาหารเราด้วยหรือเปล่า
อันไหนครับ
ไอ้เรื่องกินอาหารดิบๆสุกๆเนี่ยครับ
ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับเพาะหรอกครับมันเป็นความชอบส่วนตัวมากกว่าแล้วก็บางคนก็อยากลองหรือบางคนก็เป็นเขาเรียกเป็นนิสัยการรับประทาน
หรือความชอบ อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับชอบกินแบบนั้นแต่ไม่ได้ตระหนักหรือไม่ได้รู้พิษภัยของมันอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าถ้ากินปลาดิบแล้วจะเป็นพยาธิใบไม้ในตับบางคนไม่รู้จริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นพยาธิใบไม้ในตับแล้วเนี่ยมันจะมีรุนแรงอาการเป็นอย่างไรบางคนก็ไม่รู้ครับแล้วก็บางทีชาวบ้านที่เสียชีวิตไปจากพยาธิใบไม้ในตับมะเร็งในท่อน้ำดี
อืม
ไม่ได้รับการวินิจฉัยก็
ฮะ
ไม่ได้รู้ว่าเขาตายจาก กินสุกๆดิบๆเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ชาวบ้านก็เลยไม่ได้รับรู้ว่า อันนี้มันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของพี่น้องในชุมชน
ครับ
เพราะไม่รับการวินิจฉัยนะครับทีนี้ถ้าเรามีเครื่องมือพวกนี้นะครับไปตรวจสอบ
อ๋อ
เขาก็จะเห็นผลลัพธ์แล้วว่ามีผลบวกขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะได้สร้างเป็นเครื่องมือสร้างความตระหนักรู้เพิ่มมากขึ้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ
ครับ ครับจะได้รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะต้นตออยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
แล้วก็ปรับพฤติกรรมเอานะครับเอาละครับมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องที่มีสิทธิ์บัตรทองไหมครับเชิญครับ
ครับผม ก็ยินดีครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่ซื้อสิทธิบัตรทองนะครับแต่จริงๆตรวจพยาธิใบไม้ในตับสำหรับคนไทยทุกคนไม่จำเป็นต้องบัตรทองนะครับพี่น้องข้าราชการและประกันสังคมก็สามารถไปขอรับการตรวจได้นะครับ
อ๋อไม่จำเป็นเหรอฮะ ครับ
แล้วก็ถ้าตรวจ มีผล positive หรือผลบวกขึ้นมาก็ไปรักษาตามสิทธิ์ครับ
ครับ
ครับผมแต่ค่าตรวจทางสปสช.รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะครับก็ขอฝากนะครับว่ารับประทานอาหารโดยเฉพาะปลาน้ำจืดนะครับ
อืม
มันเป็นน้ำนิ่งนะมันไม่เหมือนน้ำทะเลนะครับ
ครับ
และก็โอกาสที่จะมีพยาธิไข่พยาธิใบไม้ในตับเนี่ย ไข่พยาธิใบไม้เนี่ยมันเยอะนะครับแล้วมีโอกาสทำให้เกิดมะเร็งร้ายในอนาคตได้ก็โปรดระมัดระวังในการรับประทานอาหารให้มันสุกนะครับผม
ฮะ ครับได้ครับ
จะดีที่สุดสำหรับชีวิตครับ
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับเภสัชกรคณิตศักดิ์จันทราพิพัฒน์นะครับผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะครับก็คุยกันในช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเล่าเรียงพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตราดุษฎีเมธานะครับ อาจารย์ประจำศูนย์พัฒนาศักยภาพมนุษย์บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเรื่องของ Toxic Workplace คืออะไร เดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าเรียงสูตรคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ99วันซึ่งธนาคารออมสินจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.50 ต่อปีซึ่งอาจเอาไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ร้อยละ 1.76 เนี่ยนะครับ คำถามคือว่าการเปิดบัญชีขั้นต่ำ สามารถเปิดได้ด้วยการใช้เงินฝากจำนวน 10,000 บาทแล้วถ้าจะฝากเพิ่มเนี่ยฝากเพิ่มได้ครั้งละเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ